มื้อนี้อากาศดีก็เป็นวันศุกร์หรรษา ฉันก็เลิกงานกลับไปห้อง ก้อนแก้วก้อนคำก็ไปเข้ากะปกติ อ้าว แล้วบัดนี้ ในเมื่อผัวไปเข้ากะ เฮ็ดจั่งใด๋สินอนหลับได้ ก็ออกมาหาเซินหาย่างเล่นซั่นตั่ว มื้อนี้ก็สิพากันออกมาย่างเล่นอยู่ตลาดหม่องเก่าหม่องเดิมก็คือตลาด CK ค่ะ หลายคนที่บ่ได้อยู่เขตนี้แถวนี้ก็สิถามเนาะ CK คืออิหยัง ก็คือชื่อห้างห้างหนึ่งในอำเภอปลวกแดงที่ฉันเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะ แล้วยามมื้อแลงเขาเจ้าก็สิมีตลาดคลองถมจั่งซี้นะ ตลาดคลองถมขายเสื้อผ้าขายของกิน เขาเจ้าก็สิมีศุกร์เสาร์อาทิตย์ ซึ่งตอบโจทย์ชะนีแก๊งป่องแปงได้อย่างดีเลยค่ะ มาหาย่างเซิน ซื้อบ่ซื้อบ่รู้ ย่างไว้ก่อน <laughs> มาฮอดก็มาพ้อทีมงานเมนูบ้าน ก็ได้พากันทักทายกันกรุบกริบ จากนั้นพวกฉันก็ย่างต่อ FC ก็สิพากันถามอีกแม่นบ่ ยายเป็นหยังทีมงานเมนูบ้านคือพากันใส่ชุดกี่เพ้า ก็ใส่คือจั่งช่วงเทศกาลตรุษจีนแท้ แม่นแล้วหญิง ฉันดองคลิป <laughs> เอา ก็ไปย่างแต่มื้อตรุษจีนพู้นเนาะสู ฉันเพิ่งเอามาลงพวกเธอเบิ่ง FC ก็คือสิว่าเนาะ ไม่ต้องพูด รู้อยู่แล้วค่ะ ยายดุดดองคลิป <laughs> ระหว่างย่างก็พ้อ FC น้องคนนี้เพิ่นบอกว่า หนูติดตามเอื้อยบักคักเลย หนูดีใจบักคักที่พ้อเอื้อย อุ้ย เป็นตาฮักบักคักเลยหญิง น้องเว้าดีดี เว้าม่วนพร้อมสู จากนั้นก็มาร้านเสื้อผ้าล็อกจอกเสื้อผ้ามือสองคือเก่า น้องอลีกับน้องผักกาดก็ได้ผู้ละโตสองโต ส่วนฉันบ่ได้ค่ะ ว่ามันหยังดอกสู เสื้อขาวฉันหลายหลาย <laughs> จากนั้นเฮาก็มาซื้อเอาแคบหมู ฉันก็เลยบอกว่า อลี หยิบเอาถุงละ 20 บาทนั่น หันมาค้อนฉันเนาะ เอื้อย มันบ่อิ่มพะนะ <laughs> ฉันก็เลยได้บอกว่า เอ้า 50 ก็ 50 ซะนะ ระหว่างย่างอยู่นั่นก็พ้อ FC อีกแล้วค่ะ นี่พ้อ FC ตัวน้อยพร้อม แล้วเฮาก็สิมาหาซื้อขนมหวอกขนมหวาน อู้ สู ซุมนี่คือกินขนมหวานเก่งแท้บุแก๊งนี่ แต่ว่าเคล็ดลับของแก๊งพวกฉันเด้อ เวลากินน้ำเก๊กฮวย ตื่นเช้ามาสิบ่ให้ปวดหัวก็คือกินขนมหวานค่ะ อันนี้สูตรได้มาจากไสติ ก็จากอีเจยค่ะ แม่นอีหลีเด้อหญิง จากนั้นฉันก็สิมาซื้อเอาบักมี่ถุงหนึ่ง เพราะว่าหยังติ ก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอน่ะมักกิน แล้วพวกเฮาก็สิย่างข้ามฝั่งมาฝั่งตลาดสดบัดนี้ เพราะว่าหยังติ มื้อนี้น้องอลีวางได้ฮู้บ่ เอื้อย ข้อยอยากไปกินตำบักหุ่งของเจ้า เอามันสิยากหยังล่ะ ไปก็ไปตั่ว <laughs> ก็เลยสิได้พากันมาซื้อผักย่างต่างหญ้าเข้าไปเฮ็ดนั่นล่ะ แต่ว่าฉันก็สิซื้อผักย่างต่างหญ้าต่างหากส่วนตัวไปไว้เฮ็ดแนวอยากแนวกินให้ก้อนแก้วก้อนคำกินนำ หญิงก็มีเอื้อย FC ผู้หนึ่งเขาเจ้าทักเข้ามาถามเนาะ แล้วก็คอมเมนต์พร้อมเด้ เขาเจ้าบอกว่าเพจก้อนแก้วก้อนคำดุจจ๋าอีกเพจหนึ่งอะค่ะ ที่มีผู้ติดตามแสนคนใช่เพจจริงไหมคะ <laughs> แม่นค่ะ แม่นเพจดุดดิวนี่ล่ะ เป็นเพจอีกเพจหนึ่งก็เป็นช่องสำรอง ก็สิลงคลิปสลับปรับเปลี่ยนกันไป หลายคนก็สิถามเป็นหยังคือต้องมีหลายช่องแท้ หญิงบอกไว้เลย เอาจริงๆ ฉันก็เคยพลาดนั่นล่ะ ตะกี้ที่ว่าฉันบอกว่าฉันมีช่องติ๊กต็อกแล้วก็มีช่องเดียวน่ะ แล้วเวลามันปลิวมา เฮาก็เหมือนบ่เหลืออีหยังเลยจังซี้นะ ก็เลยคิดว่าถ้ามันมีช่องสำรองไว้อีกจักช่องหนึ่ง มันก็สิอุ่นใจจังซี้นะ แต่ว่าย้ำเด้อค่ะ มีแค่สองช่อง ก็คือช่องดุจจ๋าพาแซบ แล้วก็ช่องก้อนแก้วก้อนคำดุจจ๋านั่นล่ะ แต่ว่าก็ยังบ่แล้วเด้บัดนี้ ก็มีคนถามเข้ามาอีก แคปหน้าจอเฟซส่วนตัวฉันมาเนาะสู เพราะว่าเฟซส่วนตัวฉันก็สิชื่อภาษาอังกฤษดุจดิววิภาวดีแลมลีจังซี้นะ เขาก็เลยบอกว่า อันนี้เพจจริงหรือเพจปลอม โอ้ย <laughs> อันนี้เฟซส่วนตัวดุจดิวค่ะ ตอนนี้รับเพื่อนบ่ได้ แต่ว่าผู้ใดอยากติดตามก็ติดตามได้ค่ะ แต่ว่าแอดเพื่อนบ่ได้อีหลี หลังจากเฮาพากันย่างเซินตลาดแล้ว เฮาก็สิพากันไปเข้าวัดสันเด้ ก็สิพากันไปหาซื้อของหนึ่งแถมหนึ่ง พากันได้กันผู้ละไม้ละมือแล้ว เสร็จแล้วก็สิกลับมาห้องฉันบัดนี้ มาฮอดฉันก็ทำการเปิดฮ้านตำบักหุ่งสู่น้องๆสองคนนี้กินเลย หลายคนก็สิถามหาอีกแม่นบ่ เอายายคือบ่ครบแก๊ง น้องจุฬาไปไส หญิง มื้อนี้จุฬามาไวน่ะ นางไปสวีทวีดวิวกับท่านอ้าย ก็นางพากันไปตากอากาศไปนอนต่างจังหวัดจังซี้นะ พวกฉันก็เลยพากันเหลือกันอยู่แค่สามคน มื้อนี้พวกเฮาก็เลยสิมาปาร์ตี้ตำบักหุ่งเบาๆ แล้วก็น้ำเก๊กฮวยกรุบกริบสองสามขวดพอนอนหลับค่ะ แต่ว่ามามื้อนี้ฉันก็บังคับให้น้องอาลีไลฟ์สดพร้อมเด้ ตอนนั่งไลฟ์สดเนาะ อุ้ย หญิงม่วนบักคัก พากันเว้านัวหัวม่วน มีความสุขกับ FC บักคักเลย หลังจากนั้นพอแต่เฮาลงไลฟ์แล้ว เฮาก็พากันมาลุยกินน้ำเก๊กฮวยแล้วก็กินกับแกล้มต่อค่ะ มื้อนี้กับแกล้มของฉันก็สิมีแค่ตำบักหุ่งแล้วก็หอยแครงลวก แล้วก็ปิ้งไส้กรอก แล้วก็แคบหมูส่ำนั่นล่ะ มื้อนี้ก็สิพากันบ่ได้กางปีกปานใดดอก แต่ก็โยกใส่เพลงเบาๆ ตอนที่ฉันนั่งไลฟ์สดเนาะ ก็มีก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นทักเข้ามาในไลฟ์สดอีน้องอาลีเด้ อีกแล้วติสูนะ <laughs> แต่ว่าก่อนหน้านั้นฉันก็ได้ขออนุญาต ฉันก็ได้บอกว่า เธอ เลิกงาน 5 โมง พวกฉันสิขอไปย่างตลาดซีเคก่อน หลังจากนั้นสิพากันมานั่งกินตำบักหุ่งกินน้ำเก๊กฮวยอยู่ห้องเฮาเด้อ นางก็ได้บอกฉันว่า โอเค โอเค ผู้ใดสิมาแน่ ฉันก็เลยบอกว่าอาลีกับผักกาด ก้อนแก้วก้อนคำมันว่าใดฮู้บ่หญิง บอกอีน้อยๆสองคนนั่นเด้อ กินแล้วฮู้จักเมี้ยนมัดอัดมีห้อง ฮู้จักล้างถ้วยล้างชามให้อ้ายดีๆ คันซั้นมึงเจอแน่ เบิ่งหญิง คำขู่ของอ้ายฉันเว้าให้สองคนนี้ฟัง สองคนนี้หัวว่าซั่น <laughs> อันนี้ก็อย่าซีเรียสเด้ค่ะ เป็นการเว้าเป็นการหยอกของก้อนแก้วก้อนคำของเด็กน้อยซุมนี้ เพราะว่ามันลึงกันแล้วจังซี้นะ หลังจากนั้นเวลาประมาณ 4 ทุ่มนี่ล่ะ ทุกคนก็พากันนั่งกินพอหอมปากหอมคอ แล้วก็พากันแยกย้ายกันกลับ แล้วเบิ่งหญิงจักอีหยังแน่เป็นปุ่มเป็นง่อน เทิงขยะเทิงสาด สาดสองผืนนั่นอีน้องเลขาฉันมันก็มาปูตั้งแต่มื้อไหลปีใหม่พุ้นล่ะ เฮียนพี่ส้มโอ <laughs> จากนั้นน้องๆก็ได้พากันแยกย้ายกันกลับ ป๊าด หญิงมื้อนี้กินน้ำเก๊กฮวยสามขวดก็แม่นนอนบ่หลับค่ะ